ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม MAXCOSS อีกแล้วนะครับผมนะวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนเพื่อนๆนะครับหาเงินด้วยแอปมือถือกันอีกแล้วนะครับผมนะก็แอปที่เราจะมาหากันในวันนี้นะครับผมนะก็ชื่อว่าแอป Tap to Money Tree นะครับผมนะเป็นแอปที่ให้เราปลูกต้นไม้ในใต้น้ำนะครับผมนะก็เป็นแอปที่มันคล้ายๆแอปที่ให้เราปลูกต้นเงินนั่นเองนะผมนะแอปนี้ก็คล้ายๆกันนั่นเองนะครับผมนะก็สำหรับแอปนี้นะครับผมนะก็เพื่อนๆก็สามารถลองมาเล่นกันดูกันได้นะครับผมนะแต่ว่า ยังไม่แน่ใจเนาะว่าแอปนี้มันจะจ่ายจริงหรือเปล่านะครับนะครับผมนะมันก็เป็นแอปใหม่เนาะผมก็เลยมาแนะนำให้กับเพื่อนๆกันดูนะครับผมนะส่วนส่วนว่าถ้าแอปนี้มันจ่ายเงินเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะทำคลิปมาอัปเดตให้เพื่อนๆรับชมกันอีกทีแล้วกันเนาะส่วนคลิปนี้ก็มาแนะนำสำหรับแอปนี้กันนะครับผมนะก็เป็นแอปใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมนะโอเคนะครับก็สำหรับใครที่อยากจะลองเล่นดูนะผมนะดูคลิปนี้แล้วสนใจที่อยากจะลองเล่นก็ลองกดเข้ามาที่ลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะผมนะเมื่อเพื่อนกดลิงก์แล้วนะผมนะมันก็จะเด้งหน้าตาประมาณนี้เลยนะผมนะก็เพื่อนๆก็สามารถ ดาวน์โหลดได้เลยนะผมนะเมื่อเพื่อนดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็สามารถเปิดแอปขึ้นมาได้เลยเนาะโอเคเราก็เปิดแอปขึ้นมาได้เลยนะครับแอปหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เนาะเป็นแนวฮาวายฮาวายนิดหนึ่งนะครับผมนะ โอเคนะส่วนวิธีการเล่นเดี๋ยวเราจะมา ดูกันในคลิปนี้เนาะว่ามันเล่นยังไงได้บ้างนะครับผมนะสำหรับ แอปนี้นะครับนะ เข้ามาหน้านี้มันก็อาจจะโหลดช้านิดหนึ่งเนาะก็ คอยรอไปนะเมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับนี่มันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะมันก็ให้เรา ให้เรากดอะไรตรง YouTube ตรงนี้นะเพื่อรับ เงินในเกมนะครับผมนะนี่ก็ไม่ต้องสนใจก็ได้นะครับผมนะ โอเคหน้าตาก็ประมาณนี้ได้เลยนะผมนะส่วนขั้นตอนแรกนะผมนะแนะนำให้เพื่อนกดขวามือตรงนี้นะครับผมนะนี่มันจะเป็นรูปของขวัญให้เรากดมา เมื่อเรากดมาแล้วนะครับผมนะมันจะมีให้เราใส่โค้ดตรงนี้นะครับผมนะเมื่อเราใส่โค้ดนะครับผมนะเราก็จะได้รับเงินดอลลาร์นะครับผมนะในเกมนี้เลยนะครับก็คือสองดอลลาร์หรือประมาณ หกสิบ บาทไทยเรานั่นเองนะครับผมนะก็สำหรับใครที่ มีโค้ดอยู่แล้วนะครับก็สามารถใส่โค้ดไปได้เลยเนาะส่วนใครที่ยังไม่มีโค้ดแอปนี้ก็สามารถใส่โค้ดตามผมได้เลยนะผมนะเพื่อรับฟรีๆสองดอลลาร์นะครับนะ ก็โค้ดนี้ก็ใส่ตามนี้ได้เลยเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ในคลิปเนาะ วี แอล นะผมนะตามด้วย แปด เอ็กซ์ นะครับผมนะแล้วก็ R เก้า เอ็น พี นะครับผมนะก็โค้ดตามนี้เลยนะครับ วี แอล แปด เอ็กซ์ เก้า R เก้า เอ็น พี นะครับผมนะดูให้ดีๆเนาะ วี แอล แปด เอ็กซ์ เก้า เอ็น พี นะครับผมนะเมื่อเราใส่โค้ดเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็ให้เพื่อนกด get ได้เลยนะครับนี่เมื่อเรากด get นะครับเราก็จะได้สองดอลลาร์นะครับผมนะนี่ โอเคเราก็รับได้เลยนะครับนี่เราก็ได้แล้วนะครับสองดอลลาร์นี่มันก็มีฟังก์ชันต่างๆเพิ่มเข้ามาให้เรามากมายเลยนะครับผมนะส่วนวิธีการ เล่นแอปนี้มันทำไงนะครับผมนะครับนะครับผมนะโอเควิธีการเล่นก็ให้เรากดตรงตรงหน้าจอตรงนี้นะครับนี่มันก็จะมีเด้งขึ้นมา เงินตรงนี้นะครับผมนะผมเพื่อนๆไม่ต้องเก็บก็ได้นะครับผมนะ นี่ เราปิดไปได้เลย หรือว่าจะรับก็ได้นะครับผมนะสำหรับคนที่อยากจะถอนเงินเนาะ อันนี้ก็มีให้เรารับฟรีๆอะไรประมาณนี้นะครับก็ลองอ่านดูอันนี้ก็เป็น วี ไอ พี เราไม่ต้องสนใจก็ได้นะครับผมนะ นี่สำหรับแอปนี้นี่เราก็ได้เงินดอลลาร์เพิ่มมานะครับนะเราลองกดดูวิดีโอเพื่อรับดูก็ได้นะครับผมนะสำหรับแอปนี้เนาะ โอเค ก็เมื่อมีโฆษณามาเราก็คอยปิดโฆษณาเลยนะผมนะมันก็ให้เราดูโฆษณานะครับผมนะแล้วเราก็จะสามารถ ได้เงินจากแอปนี้นั่นเองนะครับนะโอเค ก็ประมาณนี้นะครับก็แอปนี้มันก็เล่นประมาณนี้นะครับผมนะให้เราเก็บไปเรื่อยๆนะครับนี่ เราก็แตะแค่หน้าจอไปนะครับผมนะเนี่ยแตะประมาณเนี้ยเพื่อรับหาเงินหารายได้ของเรานะครับ เนี่ยเมื่อเรากดมาแล้วนะครับเราสามารถนำเงินข้างบนซ้ายมือตรงนี้นะมาอัพต้นไม้ของเราได้นี่เราอัพมา เมื่อเราอัพไปแล้วนะครับผมนะนี่เราเมื่อเรากดหน้าจอนะครับเราก็จะได้อ่าเงินหรือว่าแบงค์ในเกมเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ นี่เรากดไปนะครับแล้วก็สามารถกดอัพได้อีกนะครับนี่กดอัพต้นไม้ได้เรื่อยๆนะครับ ส่วนปลาตรงนี้ก็กดได้นะลองกดปลาดูนะเมื่อเรากดปุ๊บเราก็ได้เป็นเงินดอลลาร์เลยนะครับนะส่วนเงินดอลลาร์ตรงนี้เดี๋ยว อ่าเดี๋ยวมาดูกันนะว่าวิธีการถอนมันเป็นยังไงเนาะโอเค นี่เรากดไปเรื่อยๆเลยเลยแล้วก็ สามารถอัพได้เรื่อยๆนะครับสำหรับแอปนี้ก็เล่นประมาณนี้ครับเล่นง่ายๆเนาะ สำหรับใครที่มีปุ๋ยหรือว่าก้อนเมฆตรงนี้นะครับผมนะเพื่อนก็สามารถ กดใส่ปุ๋ยได้นะครับนะนี่แอปนี้ก็เล่นแค่นี้นะครับผมนะ ให้เรามันเป็นแอปให้เราปลูกต้นไม้ในใน ในมือถือนั่นเองนะครับ นี่ก็ให้เรากดไปนะครับ ก็เล่นง่ายๆครับประมาณนี้ก็ เล่นคล้ายๆที่แอปที่มันปลูกให้เราปลูกต้นไม้ในมือถือนะครับเล่นคล้ายๆกันเนาะ นี่เมื่อกดตรงปลามันก็จะมีให้เราขึ้นมานะ ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกันหรือเปล่านะครับนะ ก็ลองเล่นกันดูนะครับผมนะก็แอปนี้ก็ประมาณนี้นะให้เรากดไปเรื่อยๆนะครับนี่ปลูกต้นไม้ไปเรื่อยๆแล้วก็อัพต้นไม้นะครับนี่ถ้าเรายิ่งอัพปุ๊บเราก็จะยิ่งอ่าได้เงิน PayPal ตรงนี้เนาะเงิน PayPal ตรงนี้สามารถเอาไปขายกับเพจที่เราซื้อได้เนาะแต่ว่าเราต้องมีบัญชี PayPal ก่อนเนาะสำหรับคนที่ไม่มีก็ไม่ต้องเล่นก็ได้เนาะสำหรับแอปนี้นะครับ ใครที่มีก็ลองเล่นกันดูได้เนาะโอเค ก็แอปนี้ก็เล่นประมาณนี้นะครับผมนะ ส่วนฟังก์ชันต่อมานะมันสามารถหมุนวงล้อตรงนี้ได้นะครับซ้ายมือตรงนี้นะครับนะเป็นรูปวงล้อแล้วกดดู เมื่อเรากดดูนะครับเราสามารถกดดูวิดีโอนะครับเพื่อที่เราจะ หมุน เป็นหมุนฟังก์ชันตรงนี้ได้นะครับนะ เราก็ลองมาหมุนให้ให้กับเพื่อนๆดูกันเนาะว่ามัน หมุนกันยังไงนะครับนะโอเคก็ เราก็ดูวิดีโอไปนะครับนะเมื่อดูจบก็คอยปิดนะผมนะสำหรับแอปนี้ใครที่สนใจก็ลองกดกันดูได้ใต้ล่างคลิปนี้เนาะเมื่อดูคลิปนี้แล้ว ก็คลิปนี้เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆเนาะใครที่ดูแล้วมันยังไม่เข้าท่าหรือว่ามันยังไม่น่าสนใจก็ผ่านไปได้เลยเนาะอันนี้ก็มาแนะนำให้กับเพื่อนๆนะนะนะครับนะสำหรับแอปหาเงินมันก็ไม่ได้มีมากมายนะผมนะมันก็มีประมาณนี้แหละครับนะ ผมก็หามาได้ประมาณนี้นะครับผมนะนี่ถ้ามันยังไม่น่าสนใจก็ ไปลอง รอดูคลิปหาเงินวิธีต่อไปได้เลยเนาะอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับนะ นี่ก็ได้มาเป็นหมื่น ได้มาหมื่นหมื่นแบงค์นะครับเราก็สามารถอัพตรงนี้ได้รัวๆเลยนะครับนี่ข้างล่างตรงนี้อัพได้รัวๆเลยนะครับถ้าเรามีแบงค์เยอะๆนะเราก็มาอัพกันดูได้นะครับนะโอเค ส่วนฟังก์ชันต่อมาเราสามารถกดตรงนี้ได้นะครับนี่กดมาดูนะครับอันนี้มันก็เป็นให้เราเหมือนสะสมเงิน PayPal นะครับในข้างบนซ้ายมือตรงนี้เรามีอยู่ อ่าหนึ่งร้อยสิบสามดอลลาร์นะครับแต่ว่ามันให้เราสะสม หนึ่งพัน เนาะ มันก็มีเวลากำหนดนะครับ ก็ตรงนี้ก็ไม่ไม่รู้ว่ามันจะได้จริงหรือเปล่าผมก็ไม่เคยทำนะตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นรูปผู้หญิงตรงนี้เรากดมาดูได้นะนี่ มันก็จะมีเขียนว่าวิธีถอนเงินอะไรไหมเนี่ยก็มีภารกิจเราทำเนาะ ใครที่อ่านภาษาอังกฤษออกก็ลองมาอ่านกันดูนะครับมันก็มีบอกเนาะอันนี้ ถ้าเราเก็บไม่ครบ ห้าพัน เราก็จะถอน อ่าสิบดอลลาร์ตรงนี้ได้นะครับนะหรือประมาณสามร้อยบาทนั่นเองนะครับ อันนี้ก็มีมากมายเราก็ลองมากดดูกันนะครับนะนี่กดมาดูกันได้นะครับ ก็วิธี หาหาเงินอีกวิธีหนึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นวิธีที่ง่ายมากๆเลยนะครับก็คือให้เรากดตรงนี้ของขวัญเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เพื่อนๆสามารถกด เชิญเพื่อนมาได้นะเมื่อเราเชิญเราก็จะได้รับเงินตรงนี้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นวิธีที่หาเงินจากแอปนี้ได้ง่ายอีกวิธีหนึ่งก็คือถ้าเราเชิญได้หนึ่งร้อยคนเราก็ได้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทหรือประมาณห้าดอลลาร์นั่นเองแต่ว่ามันจะถอนเข้า PayPal เนาะสำหรับคนที่มีบัญชี PayPal ก็มาเล่นกันได้เลยส่วนใครที่ไม่มีบัญชี PayPal ก็ ไม่ต้องเล่นก็ได้นะครับสำหรับแอปนี้เนาะก็มาแนะนำให้เป็นทางเลือกสำหรับสำหรับผู้ชมในคลิปในช่องผมแล้วกันเนาะอันนี้ก็เป็นวิธีการหาเงินจากแอปนี้นะก็มาลองทำกันดูได้นะครับผมนะ ก็วิธีถอนเงินอีกวิธีหนึ่งก็กดตรงนี้นะครับข้างบนขวามือตรงนี้เรากดมาดูนะครับ มันก็เป็นเหมือนอันเดิมนะครับอันนี้นะครับนี่ มันก็คือให้เราเก็บครบ หนึ่งพัน นั่นเองแต่ว่า ไม่รู้ว่ามันจะได้จริงหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวผมลองเล่นอีกสักพักหนึ่งเพื่อเก็บดูแล้วผมจะลองถอนดูนะครับแต่ว่าถ้าคลิปอ่าอ่าถ้าคลิปแอปนี้มันไม่ได้อัพก็คือว่ามันถอนไม่ได้นั่นเองนะครับนะก็ ก็สำหรับแอปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมนะมันก็ให้เราอ่าปลูกต้นไม้แล้วก็กดต้นไม้นะเพื่อที่จะหาเงินแล้วก็มาอัพนะเพื่อ อ่ารับเป็นเงินดอลลาร์ตรงนี้นะครับผมนะนี่ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับแอปนี้นะครับผมนะ ก็มาแนะนำให้กับหลายๆคนที่สนใจหรือว่าใครดูแล้วมันยังไม่น่าสนใจก็ไม่ต้องอลองเล่นกันดูได้นะครับผมนะจะเสียเวลาเปล่านะครับผมนะโอเคนะครับก็สำหรับแอปนี้ในวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมนะก็ถ้าใครชอบนะครับผมนะก็อย่าลืม กดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกันเนาะสวัสดีครับ